เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลวงตา ขอเวลานะครับ ภารกิจ ส่วนตัว สักครู่แล้วหลวงตาจะออกนั่งแล้วก็ท่านที่บริจาคแล้วก็ท่านเขียนใบปรณาแล้วก็เอาใบปรณามาใส่ ตรงนี้นะครับแล้วหลวงตาท่านจะเคาะ
ห้าน้ำไว้กวดน้ำเลยครับเดี๋ยว กวดน้ำห้าน้ำไว้กวดน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวกวดน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตากวดน้ำก่อนแล้วค่อยชั่นอาหารนะ หาน้ำไว้กวดเลย หาน้ำไว้กวดน้ำเลยครับ
ครับขออนุญาตนำเรียนนะครับหลวงตาท่านเป็นพระนักปฏิบัติ
หาน้ำไว้ยาน้ำเลยนะครับ
เตรียมกวดน้ำเนอะ นะครับท่านที่เตรียมกวดน้ำนะครับ
น้ำเรามากวดน้ำเลยฮะ
ขออนุญาตนะครับอยู่ในความสงบครับ ขอทุกท่านอยู่ในความสงบเด้อ ขณะนี้ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ ในนามของ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ขอบคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านด้วยนะครับ พร้อมหรือยังเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วอาราธนาครับหลวงตาครับ
ตั้งใจรับพรเด้อหลวงตาแจ้งพรเด้อ กวาดน้ำอุทิศส่วนกุศลด้วย ยะตาวริวาปุราปริปเรเตสาคลัง ฟองน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ได้อุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุง ขออิทธผลที่ได้ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนลโสยตา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว วันเย็นดี สัพพิติโยวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงมาลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุมโนสุขังพลัง ท่านสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเพียงคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานได้บริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามินิพพานะปัจจโยโอตุเอาการพิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกคนมีปากมีท้องกินอิ่มแล้วนึกถึงคนที่หิวบ้างอย่ากินเพื่อความโลภถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ ในช่วงเวลาหลวงตาสัมปทาหารพิจารณาอาหารหลวงตาก็บอกขอร้องไว้ก่อนเลยห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายรูปมันจะเป็นภาพไม่สวยออกไปชาวโลกเขาดูเดี๋ยวชาวโลกเขาจะติเตียนเอาให้กันรักษาไว้ก่อนหลวงตาใช้โอกาสเวลาสันปทาอาหารเสร็จแล้วใช้โอกาสญาติโยมนำใบปรณามาถวายหลวงตาก็จะเอาผ้านี้เคาะหัวให้เป็นการให้พรและก็ใช้โอกาสญาติโยมถ่ายภาพถ่ายรูปในช่วงเวลาสันปทาอาหารเสร็จแล้วในช่วงนี้หลวงตาขอร้องความไว้ก่อนเด้อสาธุ สำหรับขนมนมเนยผลหมากรากไม้ยารักษาโรคเครื่องใช้ต่างๆที่ญาติโยมนำมาถวายถ้ามันมากถ้ามันเยอะให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านเนาะ พิจารณาเด้อจะเอาไปให้คนป่วยคนแก่คนชราคนท้องคนพิการเด็กเล็กก็แล้วแต่แล้วตาเวียนคืนให้เราเด้อเอาไปใช้เป็นประโยชน์อย่าเอาไปทิ้งขว้างเด้อสาธุ
ตามที่ หลวงตาท่านนะครับได้ แจ้งสักครู่นะครับ ในขณะที่หลวงตากำลังฉันภัตตาหารเช้าห้าม ถ่ายรูป นะครับ ห้ามถ่ายรูปโดยเด็ดขาดนะครับ หลังจากที่หลวงตา ท่านได้ฉันภัตตาหารเช้าท่านทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านจะออกนั่งและท่านพุทธศาสนิกชนที่ ร่วมบริจาคนะครับจะได้เอาใบปวารณาไปใส่ ขันนะครับที่อยู่เบื้องหน้า หลวงตาและหลวงตาจะเคาะหัวให้ศีลให้พรถึงจะถ่ายรูปได้นะครับ ขอความกรุณานะครับอันนี้คือเป็นความประสงค์นะครับซึ่งหลวงตาได้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างบ้านต่างจองนะครับ ลำดับต่อไปเชิญท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนกแก่คำนะครับในฐานะผู้นำของหมู่บ้านนะครับ กล่าวขอบพระคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับเชิญท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับกราบนมัสการหลวงตาบุญชื่น ปัญญา พุทโธ ก็ ท่านพระเถระ ทุกรูปนะครับเนาะก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี ที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญ ซึ่งหาโอกาสทำได้ยากนะครับเนาะซึ่งก็บุญกุศลต่างๆในวันนี้ที่ท่านทำก็ขอให้ ทุกท่านเนาะมีความสุขความเจริญนะครับ ขอขอให้ทุกท่าน ก็ปฏิบัติตามแนวพระธรรมคำสอนของ ท่านหลวงตาเนาะซึ่งเป็นคำสอนที่ ดีมากนะครับเนาะถึงปฏิบัติก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเราและครอบครัวต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนขอให้ อิ่มไปด้วยบุญ บารมีในวันนี้เนาะที่เราได้ร่วมทำด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณครับ
แจ้งคณะกรรมการนะครับ ของที่ พุทธศาสนิกชนที่นำมาใส่บาตรถวายหลวงตานะครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะทำการคัดแยกเพื่อเอาไปแจก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงของในชุมชนและก็ของชุมชนใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการบัตรฟังฟังแยกกันนะครับเนอะช่วยกันแยกและเดี๋ยวเขาจะเอาไปแจกนะครับ นะครับเนอะนะครับ อ่า อ่า คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับโดยการนำของท่านผู้ใหญ่อเนกใจคำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำโจ้พี่น้อง ชุมชนบ้านห้องห้าหมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำโจ้อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ขอกราบขอบพระคุณศิษยานุศิษย์นะครับผู้ใกล้ชิดหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธทุกท่านนะครับ ที่ ได้เลือกนะครับชุมชนห้องห้าเป็นที่พักนะครับให้กับหลวงตามา เผยแผ่บุญให้กับทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ นำเงินสดใส่กล่องรับบริจาคและเขียนใบปรณาและถือไว้นะครับ เดี๋ยวหลวงตา ท่านจะออกนั่งแล้วก็รับใบปรณาทุกคนเคาะหัวให้พรทุกคนครับ ประเดี๋ยว กำเดียวขออนุญาตจัดระเบียบเนอะสำหรับท่านที่บริจาคเอาเงินใส่ตู้และและเขียนใบปวารณาแล้วนะนั่ง บัดนี้ลุมนะครับเพื่อเป็นแถว แถวเดียวเดินมามาทางนี้และออกทางนี้เนอะนะครับอันนี้คือขอจัดระเบียบ ศูนย์อะศูนย์อ้านไม่เอานะครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับ